ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกหลอนนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆจะรู้สึกว่าเด็กน้อยคนนี้ เขาเล่นบ้านบอลอยู่นะคะ แต่ว่าในขณะที่น้องยืนเนี่ยรู้สึกเหมือนมีอะไรมาดึงขาน้อง ทำให้น้องเนี่ยล้มลงไปค่ะ โดยเรื่องราวนี้ค่ะเกิดขึ้นที่จีนนะคะ เขาได้มีการแชร์คลิปค่อนข้างจะขนหัวลุกนะคะ หลังจากที่พ่อแม่ของเด็กเนี่ยพาลูกน้อยนะคะไปเล่นบ้านบอล แล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้นะคะก่อนที่จะมีการเอามาดูวนซ้ำหลายรอบนะคะ งานนี้มีเสียงแตกทั้งโซเชียลค่ะ โดยเขาเนี่ยมีการระบุนะคะว่าเป็นคลิปที่ถ่ายในสวนสนุกในบ้านบอล โดยจะเห็นว่าผู้ปกครองเนี่ยกำลังเล่นกับหนูน้อยอยู่ภายในบ้านบอล แต่จู่ๆหนูน้อยเนี่ยกำลังจะยืนขึ้นนะคะ แต่ก็ล้มแบบหน้าคว่ำลงไปด้วยท่าทางแปลกๆค่ะ คล้ายกับการถูกกระชากอย่างแรงจากด้านหลังทำให้ตัวกระตุกแล้วก็ล้มลงไปนะคะ แต่ว่าเด็กน้อยเนี่ยก็สามารถยืนขึ้นมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ พอคลิปนี้ค่ะมีการถูกแชร์ออกไปก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันนะคะ เพราะว่าเมื่อดูคลิปอย่างละเอียดแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเด็กไม่ได้เหยียบลูกบอลเลยนะคะ คนก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะว่าด้วยท่าทางที่ล้มลงไปเนี่ยมันดูผิดธรรมชาติ จนทำให้เกิดการดูคลิปวนไปซ้ำมานะคะ หลายรอบ บางคนก็พยายามหาคำมาอธิบายนะคะ เช่น เด็กเนี่ยอาจจะใส่ถุงเท้าเลยทำให้ลื่น หรือไม่เนี่ยเด็กก็อาจจะพยายามกระโดด แต่ว่าเท้าเนี่ยเกิดลื่นทำให้เสียหลักล้มลงไปในท่าแบบนั้น คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ค่ะ